สุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วันออกพรรษาปีนี้ขอเชิญร่วมตักบาตรเทโวในวันเสาร์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีณวัดพรหมธรรมนิมิตรบางซื่อตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีท่านพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีจิตใจศรัทธาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวในเวลา แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีเริ่มพิธีบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลและใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์เก้ารูปเดินบิณฑบาตบนเขาพรหมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ฟังพระธรรมเทศนาในวันออกพรรษาเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพิธีอัญเชิญบารมีไอ้ไข่มาประดิษฐานณวัดพรหมธรรมนิมิตรเพื่อร่วมทำบุญสร้างอุโบสถวัดพรหมธรรมนิมิตรเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีแจกไอ้ไข่กับท่านที่มาร่วมงานจำนวน หนึ่งพัน องค์หมดแล้วหมดเลย อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสในครั้งนี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างอุโบสถและปฏิบัติธรรมฝึกจิตกับพระอาจารย์ธรรมทีโปประธานศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองจังหวัดพังงาพร้อมพระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกที่วัดพรหมธรรมนิมิตรท่านที่มีศรัทธาทำบุญได้ที่วัดโทร ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด ห้า หก ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด ห้า หก หรือทำบุญผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีวัดพรหมธรรมนิมิตรเลขที่บัญชี ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ธนาคารออมสินสาขาจอมบึงเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด สาม ท่านที่มาร่วมต้องรักษาระยะสวมแมสปิดปากจมูกตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองลงทะเบียนรับบัตรจากเจ้าหน้าที่ก่อนเข้างานร่วมงานนี้แล้วมีชัยเมื่อกลับไปแล้วมีโชค